ใกล้แล้วนะครับ เทศกาลโคมแสนดวงที่เมืองลำพูน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณวรัญญาเทียนวิวัฒน์ประธานกลุ่มสลีที่นอนหมอนหนุนบ้านป่าขาม บอกว่าจังหวัดลำพูนเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวสร้างเส้นทางโคมไฟที่ยาวที่สุดในโลกระยะทาง สอง กิโลครับ
เดือนสิบสองอ่ะเขาเรียกเดือนสิบสองเป็งนะที่ที่จะถึงเนี่ยค่ะเขาจะแขวนโคมเนี่ยแสนดวงของจังหวัดลำพูน เวลาเปิดนะเขาจะเขาจะปิดไฟดวงอย่างนี้แล้วเขาจะเปิดแต่ไฟดวงนี้ทั้งอ่าทั้งในถูกค่าสวยงามมากเลยแสนดวงลองคิดลองภาพ แล้วอนาคตเนี่ย ลำพูนเราจะขยายไปเป็นล้านดวง
ด้านคุณพุทธชาติอินสวาจัดหางานจังหวัดลำพูนก็บอกว่าโคมแสนดวงที่จะนำไปประดับก็มาจากฝีมือของผู้สูงอายุในจังหวัดลำพูนนี่แหละครับ
อันนี้ป๋าแหงมจะช่วยคนสูงอายุได้เยอะเลยนะคะ เพราะว่าลำพูนเราเนี่ยเดินมาร้อยคนเนี่ยนะคะในยี่ในร้อยคนเนี่ยยี่สิบแปดคนเป็นคนที่สูงอายุแล้วค่ะ อันนี้ก็จะช่วยได้เลยนะคะทำให้คนแก่เนี่ยอยู่บ้านแล้วมีรายได้วิ่งเข้ากระเป๋าค่ะ
เชิญเที่ยวงานโคมแสนดวงที่เมืองลำพูนสนับสนุนกลุ่มผู้สูงอายุที่รับงานไปทำที่บ้านให้มีอาชีพมีรายได้นะครับ